แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ก็ชี้แจง ประเด็นที่มีการมอบหมายท่านว่าที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ คุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ไป ดูแลบริหารจัดการที่จังหวัดเชียงรายนะเพราะว่าผู้ว่าจังหวัดเชียงรายคุณพุทธิพงษ์เนี่ยกำลังจะเกษียณอายุราชการนะที่เป็นข่าวมาก่อนนี้คุณอนุทินเนี่ยยืนยันว่านะประเด็นคือ เป็นการเข้าไปทำงานเนี่ยเพื่อนะไม่ให้มีปัญหานะแล้วทำไมถึงต้องทำไม่ใช่ว่าผู้ว่าพุทธิพงษ์รอเกษียณนะไม่ใช่นะ ไปฟังคำอธิบายจากรัฐมนตรีมหาดไทยฮะ
ท่านจะ ไม่ใช่เมื่อวาน เนื่องจากวันนี้ท่านนายกท่านจะลงพื้นที่แล้วก็จะใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ทั้งเชียงใหม่เชียงราย ไปเชียงรายก่อนแล้วไปเชียงใหม่เนี่ย สิ่งที่ท่านนายกมีความกังวลตอนนี้ก็คืออยากจะให้ มีการเร่ง โอนเงินเยียวยาไปให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่า ทางสำนักงบประมาณเนี่ยโอนเงินประมาณ 3,000 ล้านบาทเนี่ยมาที่กระทรวงมหาดไทยแล้วเพื่อเอาไปเยียวยา รายครัวเรือนเลยซึ่งตรงนี้พอโอนเงินมาแล้วเนี่ยกระทรวงมหาดไทยไม่อยากเก็บเงินเหล่านี้ไว้อยู่แล้วอยากจะเร่งโอนเงินไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อวานก็ต้อง ส่งท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านใหม่เนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อไปเร่งกำกับว่าจะต้องทำการสรุปรายชื่อนะครับทำการสำรวจความเสียหายเพราะว่าไอ้เงินเหล่านี้มันยังมี ขั้นตอนอยู่ บางที่ได้ 5,000 บางที่ได้ 7,000 บางที่ได้ 9,000 แต่ท่านนายกเนี่ยท่านรับทราบสถานการณ์มาท่านก็ทราบว่ามันหนักพอๆกันทุกที่อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าบางไปนับปริมาณน้ำฝนปริมาณวันที่ถูกฝนเนี่ยมันก็อาจจะช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่ท่านก็ต้องการช่วยเหลือให้เต็มที่ท่านก็ต้องส่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านใหม่เนี่ยไป กำกับดูแลเพื่อให้ทำการสรุปมาโดยเร็วเพราะนายกไปอย่างวันนี้ไปบ่ายเนี่ย เราเตรียมการพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาขนาดนี้แล้ว
อันนี้คือเหตุผลนะที่ต้องส่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ลงพื้นที่ไปกำกับสรุปรายชื่อเพื่อให้ไปเร็วที่สุดส่วนกระแสข่าวว่าผู้ว่าเชียงรายป่วยเป็นจริงหรือไม่นะไปฟังจากท่านมท.1ฮะ
ท่านไม่ได้ป่วยครับท่านเคยป่วย นะครับท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอยู่เพียงแต่ว่า เวลาของการรับราชการเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงซึ่งวันนี้ถ้าว่างกันไปแล้วก็เหลือ วันนี้กับวันจันทร์ ในถ้านับเป็นวันราชการนะครับเพราะฉะนั้นไอการตัดสินใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ควรจะให้ผู้ที่มามีอำนาจในการตัดสินใจแล้วก็ ต้องรับหน้าที่ต่อเนี่ยได้ทำหน้าที่ไปแต่ว่าเนื่องจาก วันที่1เนี่ย มันก็ท่านผู้ว่า ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เกษียณท่านผู้ว่าหลายจังหวัดก็เกษียณเรายังไม่มีผู้ว่าไอ้จังหวัดที่ไม่มีประสบภัยก็รองผู้ว่าก็รักษาการไปแต่จังหวัดที่ประสบภัยเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วเรายังดูว่ายังต้องใช้ ความร่วมมือต่างๆในการแก้ไขปัญหาเยอะทาง กระทรวงมหาดไทยก็ผมก็หารือกันก็ เราจะ ขอให้ทางท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกรณีเชียงรายเนี่ยหลักๆก็อาจจะเป็นท่านรองโชตินรินทร์เนี่ยนะครับซึ่งท่านมี ประสบการณ์ในเรื่องของการ
ก็จะส่งท่านโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยไปทำหน้าที่ผู้ว่าก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ว่าอย่างเป็นทางการคนใหม่เพื่อมาแทนท่านผู้ว่าปัจจุบันที่กำลังจะเกษียณในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว
ค่ะ
การทำงานมันจะได้ไม่มีรอยต่อในช่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการ การขับเคลื่อนให้เร็วที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดนะอันนี้คือคำชี้แจง